ตลอดช่วงความเดือดดาลของอิสราเอลในการรบกับเพื่อนบ้านผู้น่ารักของเขาทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ เราก็คงจะได้ยินข่าวมาอยู่เนืองๆใช่ไหมว่าอิสราเอลเนี่ยก็มักจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Iron Dome หรือว่าโดมเหล็กขนาดใหญ่นะครับในการป้องกันขีปนาวุธต่างๆของศัตรูที่ได้แบบพุ่งเข้ามาทุกสารทิศเลยนะครับแล้วก็ว่ากันว่ามันสามารถป้องกันขีปนาวุธของศัตรูไว้ได้สัดส่วนใหญ่ด้วยนะจนทำให้เราสงสัยว่าแล้วไอ้อุปกรณ์ป้องกันภัยชนิดนี้เนี่ย มันดียังไงหรือว่ามันมีระบบการป้องกันยังไงนะครับคืออันนี้เนี่ยแอดก็ต้องสารภาพความโง่ของแอดโดยตรงเลยนะครับว่าไอตอนแรกๆที่แอดได้ยินคำว่า Iron Dome เนี่ยนะแล้วก็คิดสภาพไปแล้วมันจะเป็นเหมือนกับพลัง barrier เลยในการ์ตูนนะที่มันมาครอบคลุมอยู่ทั้งทั่วอิสราเอลนะครับแล้วก็แบบป้องกันให้ขีปนาวุธพอบินมาปุ๊บก็จะชนในพลัง barrier ตุ้มแล้วก็หายไปในอากาศนะครับผมเพราะแบบชื่อมันก็บอกแล้วใช่ไหมมันเป็นโดมป้องกันภัยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคือมันจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายแต่ว่ามีระบบภายในที่ดูซับซ้อนไปมากกว่านั้นนะครับผมแล้วเอาจริงๆสิ่งที่น้อยคนจะรู้เลยก็คือไอ้ไอรอนโดมที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆในข่าวดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นพื้นฐานของอิสราเอลเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยอิสราเอลนะครับก็ยังมีอุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศที่เด็ดๆอยู่เพิ่มตัวอีก3ขั้นกันเลยทีเดียวนะครับผมที่ไอ้แต่ละขั้นนั้นเนี่ยมันคืออะไรมันจะทำงานกันยังไงนะครับเดี๋ยวรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่ากันให้แบบละเอียดราวกับว่าเพื่อนๆได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลยนะครับดังนั้นเองถ้าหากเพื่อนๆชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แปลกๆหรือว่า dark ๆอะไรบนโลกเราแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่าสามารถแวะเข้ามาฟังในช่องเรากันได้แทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มเด้อเอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โดยเพื่อจะให้เพื่อนๆเข้าใจถึงเรื่องราวป่วงๆว่าทำไมอิสราเอลเขาถึงต้องมีไอรอนโดมขึ้นมาหรือว่าไอระบบป้องกันภัยของอิสราเอลเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับพวกเขาได้บ้างนะครับเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าต้นเหตุปัญหาเนี่ยมันได้เกิดขึ้นจากอะไรซึ่งอันนี้เนี่ยแอดจะไม่ขอย้อนกลับไปเล่าตั้งแต่ว่าทำไมอิสราเอลเขาถึงได้ไปเกลียดอะไรกับประเทศเพื่อนบ้านนะเพราะแบบอันนั้นเนี่ยเพื่อนๆคงจะรู้กันมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแอดจะขอเล่าย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ตอนต้นๆก่อนที่ไอรอนโดมมันจะเกิดขึ้นมาดีกว่าว่าในตอนนั้นเนี่ยบ้านเมืองอิสราเอลเขาเป็นอย่างไรนะครับผมก็คืออย่างที่หลายๆคนรู้แล้วแหละว่าอิสราเอลเนี่ยเขาจะเป็นที่ซึ่งไม่ชอบขี้หน้าของเพื่อนบ้านเขาใช่ไหมครับโดยเฉพาะไอ้พวกกลุ่มก่อการร้ายต่างๆเนี่ยที่มันก็ไปกระจุกตัวตามเหนือใต้ของอิสราเอลเลยแหละครับซึ่งพอว่างๆมีเวลาหน่อยเนี่ยไอ้พวกกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้นะครับก็จะยิงจรวดเข้ามาบ้างแจกของขวัญอะไรเข้ามาอย่างอิสราเอลมันได้แบบดังตุ้มตามกันบ้างนะครับผมทำให้ประชาชนของอิสราเอลเนี่ยเขาแทบจะแบบ อยู่กันไม่เป็นสุขเลยต้องวิ่งหนีหลบภัยกันตลอดเวลาวันๆแบบกินข้าวอยู่อะไรสัญญาณหวอปีปองอิสราเอลมานะครับมาเตือนภัยพวกเขาก็ต้องแบบวิ่งเข้าลงหลุมและเอาจริงๆก็คือไอ้สัญญาณกันภัยของอิสราเอลเนี่ยถึงแม้มันจะหวอหวอขึ้นมาดังขนาดไหนนะครับแต่ก็ว่ากันว่ามันไม่ได้เร็วเท่ากับความเร็วของจรวดที่จะพุ่งเข้ามานะครับคือบางทีเนี่ยหวอหวอยังไม่ทันจะแบบเคี้ยวข้าวกลืนอะไรลงคอหันหน้าไปมองก็ตุ้มขึ้นมาแล้วนะครับผม แล้วบางทีไอ้พวกกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ยิงจรวดเข้ามาแค่ลูก2ลูกนะแต่มันปาไปเป็นพันๆกว่าลูกเลยอะอย่างเช่นในปี 2004 นะครับที่ไอ้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์กลุ่มชื่อเดิมอีกแล้วนะครับเขาก็ยิงจรวดเข้ามาอิสราเอลกว่า 4,000 ลูกแน่ซึ่งไอ้ตรงส่วนใหญ่ที่มันได้ยิงมานะครับเขาก็จะเล็งยังเมืองหลักๆทางตอนเหนือของอิสราเอลอย่างเช่นพวกไฮฟาอะไรแบบนี้ที่ก็เป็นชื่อเป็นข่าวเลยในทุกวันนี้นะครับผมจนทำให้อิสราเอลเนี่ยต้องแบบเก๊กซิมกันเลยแต่เท่านั้นยังไม่พอครับผมเพราะถ้าหากใครติดตามข่าวของอิสราเอลในช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่านอกจากที่ทางเหนือก็จะมีฮิซบอลเลาะห์แล้วเนี่ยทางตอนใต้นะครับอิสราเอลก็ยังมีเพื่อนบ้านที่น่ารักอยู่ที่อาศัยแถวๆฉนวนกาซานะครับมีนามว่าฮามาสนั่นเองนะครับผมซึ่งนั่นแหละในไม่กี่ปีต่อมากลุ่มฮามาสเนี่ยก็ได้ขยันแจกจรวดเข้ามาอิสราเอลเยอะกว่าฮิซบอลเลาะห์อีกนะครับคือเป็น 8,000 กว่าลูกที่ก็ยิงกันแบบกระหน่ำ summer sale กันเลยทีเดียว คือเล่นเอาประชากรของอิสราเอลเนี่ยวิ่งจนหางไม่รู้จะไปจุกตูดที่ไหนเลยละครับผมแต่ถ้าว่าไอ้ความเดือดร้อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองของอิสราเอลธรรมดานะแต่มันยังเกิดกับไอ้พวกทหารต่างๆของอิสราเอลด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าสมัยก่อนพอไอ้พวกกลุ่มก่อการร้ายแบบนี้เขายิงระเบิดอะไรเข้ามาทีใช่ไหมครับการที่อิสราเอลจะไปหยุดยั้งได้เนี่ยเขาก็ต้องจัดเป็นกองทัพเลยแล้วก็บุกเข้าไปยังดินแดนของเพื่อนบ้านที่น่ารักของเขาเนี่ยแหละเพื่อจะไปตีฐานทัพไอ้ตรงที่มันได้แบบแจกจรวดออกมาเนี่ยแล้วก็หยุดยั้งการปล่อยจรวดนะครับนั่นแหละมันก็เลยทำให้เกิดการนองเลือดแล้วก็เสียไพร่พลอยู่กันเป็นสเกลใหญ่ๆเลยนะครับหรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือมันจะเป็นสงครามในระดับหนึ่งได้เลยนั่นแหละซึ่งก็นั่นแหละครับผมในเวลาต่อมาหลังจากที่อิสราเอลแบบได้ไปบวกตบไปหยุดอะไรเขาหลายครั้งอิสราเอลก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยแล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าหากว่าเราจะมีหนทางอะไรที่สกัดกั้นไอ้จรวดของพวกศัตรูเนี่ยให้มันแบบได้สลายหายไปก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามายังเมืองเรานะครับผมเราจะได้ไม่ต้องแบบเอากองกำลังอะไรแห่บุกเข้าไปด้วยหนำซ้ำก็อาจจะไม่ต้องส่งสัญญาณเตือนอะไรให้กับประชาชนของเราด้วยนะครับคือทำแบบเป็นระบบอัตโนมัติเลยที่จะตรวจจับจรวดที่ได้ยิงเข้ามาเสร็จแล้วก็แบบไปบึ้มจรวดอันนั้นทิ้งไปเลยนะครับผม ซึ่งนั่นแหละครับด้วยคอนเซปต์ประการฉะนี้นี่เองมันก็เลยได้ทำให้อิสราเอลเนี่ยเขาได้ริเริ่มโครงการที่จะพัฒนาขีปนาวุธขึ้นไปยิงสกัดกั้นจรวดของศัตรูกันตั้งแต่ในปี 2007 กันเลยนะครับผมหรือที่เรารู้จักกันในนามของ Iron Dome ในปัจจุบันเนี่ยแหละครับผม ซึ่งไอชื่อของ Iron Dome เนี่ยนะครับมันก็ได้มีแนวคิดมาจากที่ว่าไอระบบป้องกันภัยเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับโดมที่มาคุ้มเหนือหัวอิสราเอลอยู่นะครับผมที่พอศัตรูจะยิงอะไรเข้ามาใช่ไหมมันก็จะมาลงยังโดมนั้นแล้วมันก็แตกไปนะครับผมคือมันเป็นเหมือนกับความ abstract มากกว่าการจะเป็นจริงในอิสราเอลไม่ได้อยากจะสร้างโดมอะไรขึ้นมาหรอกนะครับผมและเอาจริงๆไอตอนแรกเนี่ยชื่อของ Iron Dome นะเขาก็มีชื่อที่เก๋ไปกว่านั้นด้วยนั่นก็คือ Golden Dome หรือว่าโดมทองคำนั่นเองนะครับผมหากแต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเขาก็เปลี่ยนให้มันเป็นคำว่า Iron Dome ซึ่งแปลว่าโดมเหล็กแทนที่เหตุผลของการเปลี่ยนถ้าหากใครสงสัยนะครับแอดก็ไปหามาให้แล้วว่าทำไมก็คือเหมือนกับว่าทางการอิสราเอลเนี่ยเขาจะมองว่าไอ้ชื่อ Golden Dome หรือโดมทองคำเนี่ยถึงแม้มันจะดูเก๋และดูเจ๋งจริงนะแต่มันจะดูเหมือนกับการอวดอ้างสรรพคุณอุปกรณ์ชนิดนี้ไปหน่อยนะครับผมคือทองคำเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งอะไรที่แบบแข็งแกร่งแล้วก็แบบดูมีคุณค่าอะไรประมาณนั้นใช่ไหมแต่อิสราเอลก็อาจจะไม่มั่นใจว่าไอ้อุปกรณ์ที่เขาจะผลิตขึ้นมาเนี่ยมันจะแบบมีค่าดุจดั่งทองหรือเปล่าก็เลยลดชื่อให้มันลงดูเบาๆหน่อยเหลือแต่ความหมายของความแข็งแกร่งก็แล้วกันนั่นก็คือ Iron Dome ที่ก็แปลว่าโดมเหล็กนั่นเองนะครับและนอกจากไอ้โดมเหล็กอันนี้เนี่ยอิสราเอลนะครับก็ยังได้ออกแบบระบบป้องกันให้มันได้ไปเหนือกว่านั้นอีก3ขั้นด้วยที่มีชื่อว่า David String Arrow 2 แล้วก็ Arrow3 ตามลำดับนะครับ ที่เดี๋ยวว่ารายละเอียดในแต่ละระบบมันทำงานยังไงเนี่ยแอดจะค่อยๆมาเล่าไปตอนถึงคิวของพวกมันก็แล้วกันนะครับแต่เอาเป็นว่าด้วยความซึ่งอิสราเอลเนี่ยได้ผลิตระบบป้องกันภัยอะไรขึ้นมาเยอะแยะแบบนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็คงจะสงสัยว่าแล้วเขาจะสามารถทำได้ด้วยคนเดียวเหรอก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะครับผมเพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งเจ้ามือที่เข้ามาร่วมครับนั่นก็คือพี่อเมริกานั่นเองครับผมที่ก็ให้มาทั้งเงินสนับสนุนหรือว่าสมองอะไรในการมาช่วยพัฒนาวิจัยกันนะครับผมจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยไอตัว Iron Dome หรือว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยมันก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาสำเร็จในปี 2010 แล้วมันก็ได้ถูกเอาไปติดตั้งใช้ในปีต่อมาเลยนะครับผมคือเอาไปติดไว้ในแถบทางตอนใต้ๆของอิสราเอลที่มันได้อยู่แถบฉนวนกาซาเพื่อป้องกันความซ่าของฮามาสอะไรในตอนนั้นเนี่ยแหละครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้ใช้เสร็จปุ๊บเขาก็เห็นว่าอู้หูมันได้ป้องกันภัยได้ดีมากเลยนะครับผมคือมันลดความสูญเสียจากผู้คนแล้วก็เวลาอะไรที่อิสราเอลต้องเสียไปที่มาซ่อมตัวเมืองในภายหลังเนี่ยไปได้อย่างเยอะมากเลยนะครับผมแล้วทางการกลาโหมของอิสราเอลในตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีการออกมาเคลมด้วยนะว่าไอไอรอนโดมนี่เนี่ยมันสามารถป้องกันขีปนาวุธจากนอกอิสราเอลได้มากถึง 90-95% กันเลยทีเดียวนะครับผมคือมันเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่คนบอกว่าเอาจริงๆแล้วไอการป้องกันไปทางอากาศของอิสราเอลนะมันจะแข็งแกร่งมากขนาดที่ไม่มีใครสามารถเจาะเข้าไปได้เลยนะครับผมจนกระทั่งมันมาถึงทุกวันนี้แหละครับเราก็เริ่มรู้แล้วว่าไอ้ระบบนี้เนี่ยมันก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันนะครับผม โดยเพื่อจะให้เข้าใจว่าไอ้จุดอ่อนที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องมาเริ่มทำความเข้าใจกันเลยดีกว่าว่า แล้วไอ้ระบบป้องกันภัยที่เรียกว่า Iron Dome เนี่ยมันมีการทำงานยังไงล่ะครับผมก็คืออย่างนี้ครับไอ้ลักษณะหน้าตาของเจ้า Iron Dome เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็จะเป็นเครื่องที่มีลักษณะคล้ายๆกับตู้ไฟแล้วกันนะครับ อธิบายให้เพื่อนๆได้พอเห็นภาพเข้าใจง่ายๆ ซึ่งใน Iron Dome 1 เซตเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเจ้าตู้ไฟนี่แหละ 3 ตู้รวมกันนะครับ วางอยู่ตามภาคพื้นดินที่แต่ละตู้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ต่างกันครับ โดยตู้แรกเนี่ยก็จะเป็นตู้ตรวจจับสัญญาณเรดาร์ ตู้ที่ 2 ก็จะเป็นตู้ซึ่งเขาใช้คำนวณหรือว่ามีระบบ AI อะไรอยู่ข้างในนั้นนะครับ ส่วนตู้ที่3เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับตู้เครื่องยิงหัวจรวดนะที่ระบบการทำงานของแต่ละอันก็คือ พอเวลามีจรวดหรือว่าขีปนาวุธของศัตรูอะไรเนี่ยได้ยิงมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมไอ้เครื่องจับสัญญาณเรดาร์ซึ่งเป็นตู้แรกเนี่ยมันก็จะไปจับก่อนว่าไอ้จรวดชนิดนี้เนี่ยมันได้ยิงมาจากทางไหน แล้วก็คำนวณว่ามันจะไปตกลงตรงไหนนะครับ คือเขาจะใช้แบบวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรในการคำนวณกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยแอดไม่ขอพูดแล้วกันเพราะแอดเองก็ยังตกคณิตเลยครับ แต่เอาเป็นว่านั่นแหละ พอเขาคำนวณว่าจรวดมันจะได้ยิงมาทางไหนเสร็จแล้วใช่ไหมไอ้เจ้าตู้สมองกล AI นี้เนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณไปยังตู้ที่ 3 ซึ่งก็คือเครื่องยิงขีปนาวุธสกัดกั้นนั่นเองนะครับ เอาพุ่งขึ้นไปสอยไอ้จรวดที่ได้ยิงมาเลย ซึ่งไอ้ความฉลาดของเจ้าตู้นี้นะครับ มันจะสามารถคำนวณได้ด้วยนะว่าไอ้สถานที่ที่จรวดต่างๆ มันจะไปตกลงยังอิสราเอลเนี่ยมันมีความสำคัญระดับไหนครับ คือถ้าหากไอ้สถานที่คาดว่ามันน่าจะไปตกเป็นบ้านเมืองคน หรือว่าเป็นสถานที่ทำการของรัฐบาลอะไรแบบนี้นะ เจ้าเครื่อง AI เนี่ยมันก็จะสามารถสั่งให้เครื่องยิงจรวดนะครับ ยิงจรวดขึ้นไปเพิ่มแบบ 2-3 ลูกเพื่อเพิ่มความแม่นยำอะไรขึ้นไปอีกเลยทีเดียว โดยไอตัวเครื่องยิงขีปนาวุธสกัดกั้นเนี่ยนะมันก็จะมีหน้าตาเหมือนกับ กระบอกปืนใหญ่ที่แบบอยู่ติดติดกัน 20 บ้องนะครับ คือว่ากันว่ามันจะสามารถบรรจุขีปนาวุธได้ 1 ทีประมาณ 20 ลูกเลย แล้วก็สามารถยิงรัวแบบ double อะไรด้วยดังที่บอกนี่แหละว่าเขาจะไปคำนวณว่าโซนไหนมันโซนสำคัญใช่ไหมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความชัวร์ครับผม และไอการ bomb ไอขีปนาวุธที่เข้ามาเนี่ยหลายๆ คนก็อาจจะมีภาพที่ว่าเขาจะยิงขีปนาวุธเนี่ยเขาไปเจาะกับจรวดอะไรของศัตรูที่ได้วิ่งมาเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผม แต่ถ้าว่าไอ้จรวดขีปนาวุธที่ขึ้นไปสกัดกั้นเนี่ยมันจะเน้นการสกัดกั้นแบบเป็นวงกว้างมากกว่า ก็คือแทนที่มันจะวิ่งเข้าไปจกไอ้ระเบิดของศัตรูอย่างตรงๆ ซึ่งหน้าใช่ไหมมันก็จะวิ่งไปแบบเฉียดๆนะที่พอผ่านข้างๆตัวศัตรูปุ๊บมันก็จะเป็นระเบิดตัวเองบึ้มออกทำให้แรงระเบิดนะครับ มันเป็นวงกว้างแล้วก็ไปกำจัดจรวดของศัตรูทิ้งนะครับ ซึ่งอันนี้เองถ้าใครเคยดูไอ้ภาพถ่ายทอดสดหรือว่าภาพที่เขาได้เก็บไว้จากตอนที่ Iron Dome มาได้ปฏิบัติการนะเราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นปฏิบัติการที่น่าทึ่งมากกันเลยทีเดียวนะครับคือแบบปุ้มบั้มปุ้มบั้มเป็นแบบ พลุที่ส่องขึ้นไปบนฟ้าเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไอตัวหัวจรวดแต่ละตัวที่อิสราเอลได้ยิงขึ้นไปสกัดกั้นเนี่ยนะมันก็เป็นขีปนาวุธกึ่งอัจฉริยะเหมือนกันนะครับผมที่แอดจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจภาพอย่างนี้แล้วกันก็คือให้เพื่อนๆนึกถึงแบบ ดุ้นจรวดขีปนาวุธดุ้นหนึ่งอ่ะแล้วก็ให้เพื่อนๆแบ่งเป็น4ส่วนนะครับที่ตรงส่วนแรกก็คือหัวของจรวดแหลมๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับส่วนเรดาร์อัจฉริยะครับเพราะว่าไอ้ส่วนนี้เนี่ยมันจะไปตรวจจับว่ารอบๆตัวขีปนาวุธของมันเนี่ยมันได้ไปเข้าใกล้กับจรวดอะไรของศัตรูหรือยังที่ถ้าหากมันจับได้ว่ามันเข้าใกล้แล้วแล้วก็มันก็จะสั่งการไปยังส่วนที่2นะครับก็คือส่วนตรงคอของมันเนี่ยให้ได้ระเบิดบึ้มออกมาเลยและส่วนถัดมาก็คือส่วนที่3ของดุ้นขีปนาวุธนะครับก็คือส่วนที่จะใช้เก็บพลังงานแล้วก็แรงอะไรต่างๆในการขับเคลื่อนจรวดขึ้นไปนะครับผมส่วนที่4ก็คือส่วนหางปลาที่ก็จะมีลักษณะแบบเป็นแฉกธนูออกมานะส่วนนั้นก็ว่ากันว่าจะใช้ควบคุมทิศทางให้มันได้ร่อนอะไรไปได้นั่นแหละครับผมเอาเป็นว่าเราพอจะเห็นภาพเนอะแล้วเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือไอ้ขีปนาวุธต่างๆที่อิสราเอลได้แบบใช้ยิงในไอรอนโดมเนี่ยมันมีชื่อเล่นของมันด้วยนะที่ตอนแรกเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าอันติคาซามหรือว่าจรวดขีปนาวุธต่อต้านคาซามนะครับซึ่งไอ้คาซามที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันก็คือชื่อของชนิดจรวดที่กลุ่มฮามาสหรือว่าพวกกลุ่มก่อการร้ายในกาซาเนี่ยเขาได้ใช้กันในยุคนั้นนะครับผมแต่พอหลังๆไปหลังๆมาเนี่ยอิสราเอลก็แบบไอรอนโดมเนี่ยเราไม่ได้ผลิตขึ้นมาเพื่อจะมาต่อต้านจรวดคาซามอย่างเดียวนี่ แต่เราจะเอามาไว้เพื่อป้องกันจรวดทุกชนิดทุกขีปนาวุธเลยนะครับในเวลาต่อมาเขาก็เลยได้เปลี่ยนชื่อไอ้เจ้าเม็ดขีปนาวุธเนี่ยจากอันติคาซามเป็นทามิลนะครับผมซึ่งไอ้คำนี้เนี่ยภาษาฮิบรูก็จะแปลว่าจรวดป้องกันภัยอะไรประมาณนั้นแหละครับผมซึ่งความเจ๋งของไอ้เครื่องป้องกันขีปนาวุธทางอากาศที่มีชื่อว่าไอรอนโดมเนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็นเครื่องที่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ด้วยนะเพราะว่าไอ้ตัวฐานของไอ้ทุกๆตู้ระบบปฏิบัติการเนี่ยมันจะถูกติดล้อเอาไว้ด้วยนะครับผมก็เลยทำให้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ไปปฏิบัติการตามจุดต่างๆของอิสราเอลที่พวกเขาเนี่ยอยากจะป้องกันเอาไว้ได้ด้วยครับแต่ว่าจะเป็นบริเวณไหนเนี่ยอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับผมเพราะอิสราเอลเนี่ยเขาก็คงไม่เผยความลับของเขาออกมาหมดหรอกนะครับผมแต่เอาเป็นว่าทีนี้เนี่ยเรามาดูกันต่อดีกว่ากับระบบป้องกันภัยในลำดับที่2ของอิสราเอลที่มีชื่อระบบว่า David String ซึ่งไอ้ที่มาของชื่อนี้นะครับมันก็จะมาจากตำนานในศาสนาของอิสราเอลเนี่ยแหละครับผมที่มันจะกล่าวถึงกษัตริย์องค์หนึ่งที่มีนามว่าเดวิดนะครับผมผู้ซึ่งได้ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์เนี่ยเขาก็มีตำนานว่ากษัตริย์ผู้นี้ได้เคยไปล้มยักษ์ตัวใหญ่ซึ่งมีนามว่าโกไลแอทนะแบบล้มตัวเขื่องเลยและไอ้ความน่าทึ่งของการล้มยักษ์ตัวนี้ของกษัตริย์เดวิดนะก็คือกษัตริย์เดวิดเนี่ยจะใช้แค่เครื่องยิงหินหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่าสลิงนะครับ เวียงเวียงเวียงแล้วก็คว้างหินปักเข้าไปที่หัวของยักษ์ตัวใหญ่นะครับที่ขว้าง headshot ปุกเดียวนั่นแหละยักษ์ HP หมดตุ๊บลงไปเลยซึ่งนั่นแหละครับด้วยความที่การยิงหินไปล้มยักษ์อันใหญ่แบบนี้มันดูน่าทึ่งอะไรซะแบบนั้นนั่นเองนะครับอิสราเอลเนี่ยก็เลยได้นำเอาชื่ออาวุธของกษัตริย์เดวิดนะมาตั้งเป็นชื่อของระบบป้องกันภัยขีปนาวุธในลำดับที่2ของเขาเลยอารมณ์ประมาณแบบยิงขีปนาวุธก้อนเล็กๆขึ้นไปเพื่อไปสกัดกั้นขีปนาวุธก้อนใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นนะพอผมโดยว่ากันว่าระยะทางที่เจ้าเครื่องป้องกันขีปนาวุธชนิดที่2มันจะยิงได้เนี่ยก็จะอยู่สักประมาณช่วง40กิโลเมตรถึง300กิโลเมตรนะครับหรือว่าจะเป็นช่วงระยะทางที่ไกลต่อจากไอรอนโดมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ว่ากันว่ามันมีระบบในการจัดการกับจรวดของศัตรูที่แบบโหดกว่าไอรอนโดมด้วยนะครับผมซึ่งระบบการทำงานของหลักๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยต่างอะไรกับไอรอนโดมเท่าไหร่หรอกก็คือจะมีการจับสัญญาณมาแล้วก็เอาเครื่องคำนวณปล่อยไปที่ตัวจรวดเนี่ยบอกว่าจรวดจะยิงไปทางไกลอะไรอันไหนนะครับผมแต่ที่ต่างกันเนี่ยก็คือไอตัวลูกกระสุนของขีปนาวุธชนิดนี้นะครับผมที่ แทนซึ่งมันจะถูกปล่อยออกไปเป็นตัวขีปนาวุธเดียวๆดุ้นใหญ่ๆใช่ไหมไอ้เจ้ากระสุนของ David String เนี่ยมันจะสามารถแบ่งได้เป็น2ส่วนครับประกอบไปด้วยส่วนดุ้นด้านบนที่มันก็จะเป็นเหมือนกับขีปนาวุธระเบิดอะไรพวกนี้เนี่ยแหละส่วนไอ้ตัวดุ้นด้านล่างนะครับมันก็จะเป็นขีปนาวุธที่เอาไว้ปล่อยตัว David String เนี่ยให้ได้พุ่งขึ้นไปในอากาศนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ David String เนี่ยมันสามารถยิงไปได้ไกลขึ้นมากกว่าเดิมนะ อธิบายภาพให้เพื่อนๆเห็นเข้าใจง่ายๆแบบนี้ดีกว่าว่า ไอการปล่อยขีปนาวุธสกัดกั้นของ David String เนี่ยมันก็จะเหมือนกับการปล่อยจรวดของนาซาแหละครับที่เวลาเขาจะปล่อยจรวดพุ่งขึ้นท้องฟ้าใช่ไหมมันก็จะมีส่วนของไอตัวถังจรวดขับเคลื่อนที่ด้านล่างเนี่ยยิงตัวจรวดขึ้นไปก่อนครับเสร็จแล้วเนี่ยจรวดก็ค่อยๆไปแยกตัวเป็นยานเล็กๆอีกที เพื่อที่ว่าไอตัวยิงจรวดด้านล่างนะครับมันเหมือนกับจะเป็นตัวส่งขับเคลื่อนให้ขึ้นไปบนอากาศก่อนในระยะหนึ่งอะไรประมาณนั้นนั่นแหละไอ้ขีปนาวุธสกัดกั้นของ David String นะครับมันก็ทำงานแบบนั้นเลยคือมันจะปล่อยตัวพุ่งทะยานขึ้นไปในลักษณะของการปล่อยจรวดอวกาศนะครับหลังจากนั้นก็จะไปแยกตัวออกจากอากาศและไอ้ตัวขีปนาวุธที่แท้จริงเนี่ยก็จะค่อยวิ่งเข้าไปหาจรวดของศัตรูอีกทีแล้วประเด็นก็คือไอ้หัวกระสุนชนิดนี้นะมันสามารถพุ่งเลี้ยวไปหาจรวดของศัตรูได้ด้วยหนำซ้ำนะครับวิธีการโจมตีของมันเนี่ยก็จะต่างกับขีปนาวุธของไอรอนโดมอย่างสิ้นเชิงเลยคือจะไม่ได้ทำแบบวิ่งข้างๆแล้วไปบึ้มใส่แล้วนะแต่ว่าไอหัวรบของ David String เนี่ยมันจะพุ่งเข้าไปตรงๆไปชนกับขีปนาวุธของศัตรูอย่างจังเลยนะครับผมหรือที่เขาเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษว่า hit and kill อะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับผมซึ่งสาเหตุที่มันต้องทำแบบนี้นะครับก็เพราะว่า ไอ้กระสุนของ David String น่ะมันต้องเอาไว้ป้องกันขีปนาวุธที่ร้ายแรงกว่าในรุ่นแรกๆนะครับอย่างเช่นพวกจรวดพิสัยกลางเอยหรือว่าขีปนาวุธร่อนเอยอะไรแบบนี้นะครับผมที่อันนี้ถ้าหากใครสงสัยว่าเราไอ้จรวดพิสัยกลางขีปนาวุธร่อนอะไรเนี่ยมันแตกต่างกับอีจรวดอย่างแรกยังไงนะครับแอร์ก็ต้องขออธิบายสั้นๆไปอย่างนี้แล้วกันว่ามันเป็นขีปนาวุธที่โหดแรงแล้วก็เร็วแล้วก็แม่นยำกว่านะครับผมเพราะถ้าจะอธิบายอย่างละเอียดเนี่ยแอดว่าแอดต้องทำคลิปอธิบายแยกอีกอันหนึ่งแน่เลยที่ถ้าใครสนใจนะครับก็เม้นมาได้เดี๋ยวจะทำคลิปให้ก็แล้วกันนะครับผมแต่เอาเป็นว่า เราก็มาต่อกันกับระบบป้องกันภัยในระดับถัดมาที่ว่ากันว่ามันโหดสุดๆของอิสราเอลในตอนนี้เลยดีกว่านะครับซึ่งก็มีชื่อว่า Arrow2 กับ Arrow3 นะครับผมหรือว่าลูกธนู2ลูกธนู3เนี่ยแหละซึ่งสาเหตุที่ทำไมเขาต้องตั้งชื่อแบบนี้นะครับก็คงเพราะว่า ไอ้ลูกธนูเนี่ยมันคงยิงได้ไปไกลกว่าเครื่องยิงหินแล้วมั้งครับผมเพราะว่าไอ้ระยะทางในการยิงของเจ้า Arrow2 Arrow3 เนี่ยนะครับก็ว่ากันว่ามันจะอยู่ที่ 1,000 จนถึง 2,400 กิโลเมตรตามลำดับกันเลยนะครับผมซึ่งไอ้ระยะทางที่ว่าเนี่ยมันจะไกลไปถึงแบบนอกชั้นบรรยากาศของโลกได้เลยนะหรือจะเรียกได้ไหมว่าไอ้เครื่องยิงป้องกันขีปนาวุธของอิสราเอลครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธสงครามแรกๆนะครับที่สามารถพุ่งขึ้นไปรบในอวกาศได้เลยนะซึ่งไอ้ความพิเศษของเครื่องป้องกันขีปนาวุธชนิดนี้นะครับมันก็อยู่ที่กระสุนของมันเนี่ยแหละก็คือไอ้ส่วนฐานที่พื้นเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับก็คือมีเรดาร์จับแล้วก็คำนวณอะไรไป แต่ว่าวิธีการทำงานของกระสุนของมันเนี่ยก็คือเขานะครับจะยิงพุ่งปล่อยให้มันไปแบบสูงที่สุดก่อนนะครับคือบางทีก็แบบพุ่งเข้าไปในอวกาศเลยหลังจากนั้นมันก็จะไปแยกชิ้นส่วนออกระหว่างเครื่องส่งจรวดกับตัวขีปนาวุธที่แท้จริงนะครับที่พอแยกออกเสร็จแล้วเนี่ยไอตัวขีปนาวุธที่แท้จริงนะครับก็จะเล็งหาเป้าหมายของศัตรูนะหลังจากนั้นก็จะทิ้งดิ่งตัวลงมาจากในอวกาศลงมาบนโลกอีกทีนะครับแล้วก็มาบึ้มไปกับไอพวกขีปนาวุธของศัตรูที่ยิงเข้ามานะซึ่งว่ากันว่าไอกระสุนชนิดนี้เนี่ยมันจะสามารถป้องกันขีปนาวุธในระดับไฮเปอร์โซนิกหรือว่าขีปนาวุธที่เร็วเหนือเสียงได้เลยทีเดียวนะครับคือว้าวมากนะซึ่งว่ากันว่า ไอ้ช่วงเวลาสงครามอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ฮูตีอะไรที่ผ่านมาในปี 2024 เนี่ยนะครับมันก็ได้มีการใช้ขีปนาวุธอันนี้เป็นครั้งแรกเพื่อแบบโชว์ปาฏิหาริย์กันขึ้นมาแล้วนะแต่เอาจริงๆก็คือแอดเนี่ยดูไม่ออกหรอกนะครับว่ามันเป็นลูกไหนเพราะแบบมันยิงไปที่มันก็เป็นระเบิดบนท้องฟ้าเหมือนกันหมดนะครับผม แล้วแบบพอมันยิงกันแต่ละทีเนี่ยมันก็มีแบบมากคักด้วยใช่ไหมครับคือมากคักจนกระทั่งบางทีมันก็แสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนของเครื่องป้องกันขีปนาวุธทางอากาศของอิสราเอลได้เลยทีเดียวนะครับผมก็คือเหมือนกับช่วงที่มันได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้งานจนถึงประมาณปี 2018-19 เนี่ยไอ้ขีปนาวุธที่ยิงมาจากฝั่งตรงข้ามนะครับมันก็จะยิงมาไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ไงมันก็เลยดูเหมือนกับว่าไอ้เครื่องป้องกันขีปนาวุธของอิสราเอลเนี่ยจะสามารถเอาอยู่ครับผมจนกระทั่งทางฝั่งอิสราเอลเนี่ยสามารถเคลมได้เลยว่าเครื่องป้องกันทางอากาศของพวกเขานะครับสามารถป้องกันขีปนาวุธได้ราวๆ 70-95% กันเลยทีเดียว แต่ถ้าว่าหลังๆมาในช่วงที่เพื่อนบ้านผู้น่ารักของเขานะครับได้กระหน่ำยิงขีปนาวุธเข้ามาอิสราเอลมากกว่าเดิมในระดับ 2-3 เท่าเนี่ยมันก็เริ่มมีอาการที่แบบจรวดของฝ่ายตรงข้ามนะครับบางทีก็หลุดลอดเข้ามาแล้วก็เข้ามาบึ้มยังอิสราเอลบ้างอย่างที่เราได้เห็นกันในข่าวนี่แหละนะครับผมเขาก็เลยเกิดการตั้งคำถามขึ้นใหม่ครับว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าหากไอ้พวกเพื่อนบ้านผู้น่ารักเนี่ยเขาได้ร่วมมือกันแล้วขยันยิงจรวดขึ้นมามากกว่าเดิมเป็นแบบสัก 2-3 เท่าจากเดิมอีกแล้วครับผมอิสราเอลเนี่ยจะสามารถรับมือได้หรือเปล่านะครับผมอิสราเอลจะเละไหมนะครับเพราะต้องอย่าลืมนะว่าไอ้จรวดสกัดขีปนาวุธของอิสราเอลที่ได้ยิงไปเนี่ยมันไม่ใช่แบบยิงไปได้ฟรีๆแล้วเสกขึ้นมาได้เหมือนกับเสกไอเทมในเกมใส่สูตรโกงแบบนี้นะแต่ว่าไอ้จรวดแต่ละลูกเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับที่ขั้นต่ำเนี่ยก็ว่ากันว่าปาไปแล้วแบบ 2-3 ล้านบาทไทยเลยนะแล้วมันก็อาจจะแพงกว่านั้นก็ได้ถ้าเป็นจรวดรุ่นที่สูงกว่านั้นมานะครับผมซึ่งมันก็ทำให้น่าใจหายมากถ้าหากเอาไปเทียบกับจรวดที่ฝั่งศัตรูได้ยิงเข้ามานะครับเพราะว่าไอ้จรวดของศัตรูเนี่ยมันแทบจะแบบมีต้นทุนไม่สูงสักเท่าไหร่เองน่ะเนื่องด้วยว่าเวลาที่ศัตรูต่างๆรอบบ้านของอิสราเอลเขาจะยิงมานะครับจรวดของพวกเขาเนี่ยก็เป็นจรวดแบบยิงเทใส่อย่างเดียวนะไม่จำเป็นเราก็ต้องมี AI อัจฉริยะเข้ามาคำนวณว่ามันจะตรงเป้าหมายอะไรไหม ส่วนใหญ่จะเป็นจรวดที่แบบเทเข้ามาทำให้อิสราเอลเนี่ยได้รับความเสียหายอะไรอย่างเดียวก็พอจะไปตกลงตรงไหนก็ช่างมันเถอะมันก็เลยได้ทำให้ไอการผลิตพวกจรวดของศัตรูนะครับมันจะเป็นเหมือนกับแค่แบบ เอาท่ออะไรมาก็ไม่รู้มาใส่ดินดุนระเบิดแล้วก็ยิงมันขึ้นไปอะไรประมาณนั้นนะทำให้ราคานะครับมันแบบถูกมากคือถูกแบบ มากกว่า1 ใน 10ของราคาจรวดของอิสราเอลอีกมั้งครับนั่นแหละครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปคิดดูสิว่าถ้าไอ้เพื่อนบ้านมันยิงเข้ามาแบบนั้นกระหน่ำเป็นแบบ 2-3 พันลูกแบบนี้อิสราเอลจะต้องเสียตังค์เยอะเท่าไหร่นะครับเอา 2-3 พันลูกที่ยิงสกัดเนี่ยคูณราคาแบบ 2-3 ล้านเข้าไปนะครับผมมันก็เลยได้มีทำให้ผู้คนเนี่ยเขาเริ่มกลัวกันแล้วว่าแล้วถ้าหากศัตรูมันกระหน่ำยิงเข้ามาเยอะๆๆๆแบบนี้เนี่ยอิสราเอลก็จะถังแตกเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าอิสราเอลเนี่ยจะไม่ทำมันก็ไม่ได้อีกแหละครับผมเพราะถ้าหากเราเอาเงินไอ้จำนวน 2-3 ล้านหรือสัก 10-20 ล้านที่อิสราเอลจะยิงสวนไปก็ได้มาเทียบกับจำนวนค่าใช้จ่ายที่พวกเขาต้องมาใช้ฟื้นฟูหรือว่าซ่อมแซมเมืองถ้าหากว่ามันมีจรวดได้ไปลงอย่างส่วนไหนส่วนหนึ่งของเมืองเขานะครับไอ้เงินส่วนนี้เนี่ยมันก็อาจจะคุ้มค่ากว่ามากเลยนะครับผมและถึงแม้ว่าไอ้ระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอย่างไรก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แบบขึ้นชื่อได้ว่าแข็งแกร่งแล้วก็ป้องกันภัยได้เยอะมากที่สุดในโลกแล้วล่ะครับผมมันก็เลยทำให้ในช่วงนี้เนี่ยก็มีหลากหลายประเทศเหมือนกันนะที่ก็แบบมีการสั่งซื้อระบบป้องกันภัยแบบเนี้ยไปจากอิสราเอลนะครับเอาไปติดตั้งยังบ้านของบ้านเขากันบ้างก็คงจะทำให้อิสราเอลเนี่ยแบบได้มีตังค์ขึ้นมาผลิตจรวดขีปนาวุธต่อละมั้งเนอะซึ่งอันนี้ถ้าใครสงสัยว่าแล้วฮิซบอลเลาะห์หรือว่าฮูตีอะไรที่เขาไม่ชอบอิสราเอลเนี่ยเขาเป็นใครกันแล้วทำไมอยู่ๆเขาถึงต้องแบบขยันยิงกันเข้ามาอิสราเอลแบบนี้นะครับผม แอดก็มีคลิปอธิบายให้แล้วอยู่ด้านล่างเลยเด้อคลิกเข้าไปฟังกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย บาย